สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูด่านนะ ฮัลโหล เออ โอเคโอเคตัวเองเดี๋ยวแค่นี้ก่อนไออยู่บางใหญ่ เออเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแค่นี้ก่อน โอ้ย ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย เออ ฮัลโหล เอ่อก็ อยู่ที่ตลาดบางใหญ่นะฮะ มีการตั้งด่านนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูสักหน่อยว่า ด่านเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ลักษณะนะฮะ ขอโทษนะครับพี่ครับใครเป็นผู้ควบคุมด่านนะครับ
นะครับ
อ๋อทำไมไม่มีป้ายชื่อทำไมไม่ได้เขียนไว้พี่ อะไรนะ
นู่น
ไปเขียนตรงนู้นเหรอฮะอ๋อ
พี่ที่เชิญนู่นเลยครับเชิญนู่นเลย
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ที่สารวัตร ที่สารวัตรน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึงก่อนนะโอเค ตรงอยู่ตรงนู้นเหรอ อ่าป้ายป้ายผู้ควบคุมฮะอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
คุณไปตรวจสอบดูได้เลยนะ
ไม่ผมถามหาป้ายครับพี่ว่าป้ายมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้นใช่ป่ะโอเคครับผมขอบคุณครับ
นั่นไง
เดี๋ยวเรามาดูป้ายผู้ควบคุมด่านนะฮะ จุดตรวจสภ.บางใหญ่ เบอร์โทร ศูนย์สองนะฮะหนึ่งเก้าหนึ่งนะฮะผู้ควบคุมพันตำรวจตรี เพชรศักดิ์ฟ้าเลื่อน นะพร้อมเบอร์โทรนะครับผู้ควบคุมนะครับ ส่วนอ่า อันนี้นะฮะ หากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือประพฤติไม่ชอบโปรดแจ้ง ก็คือผู้การจังหวัดนั่นเองนะครับแต่อ๋อก็มีเบอร์โทรโอเคครบถ้วนนะครับ อ่าฮะดูดูดีดีฮะนะฮะก็มีทั้งเบอร์โทรศูนย์สองแล้วก็ ศูนย์แปดหนึ่งด้วยนะฮะค่อนข้างโอเคนะครับแต่ทีเนี้ย ที่ผมเห็นนี่ก็คือว่ามันจะเป็นเอ่อร้อยห้าสิบเมตรกลวยอะไรเนี่ยนะ ก็คือว่ามันยังไม่มันยังไม่พร้อมเท่าไหร่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขออนุญาตตรวจสอบนะครับว่าคุณมีหลักฐานอะไรที่ตัวไหม
อ่า อะไรนะ
มาตรวจสอบอะไรครับเนี่ย
ผมมาถ่ายเฉยๆครับผม
หมายเฉยอย่างนั้นผมขอต้องขอดูบัตรนะถ้าคุณเอาข้อมูลไปบิดเบือนข้อความเป็นผิดความเป็นเท็จผมต้องขออนุญาตแจ้งข้อหากับกับคุณนะ
ได้ครับได้ได้ได้พี่
ในพรบคอมในพรบคอมนะ
ได้ครับได้
งั้นขอดูบัตรหน่อยครับ
พี่เป็นอะไรพี่เป็นผู้ควบคุมหรือเปล่าฮะ
คุณไม่ต้องลองรู้ผมหรอกคุณดูยศผมก็รู้แล้ว
อ่าฮะครับผมโอเคครับพี่ดูบัตร
บัตรอะไรมาขอดูบัตรหน่อย
พี่จะดูบัตรอะไรผม
การปลาเหรอ ลำเรือปลาเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ถ้าเป็นอะไร
ผมเป็นประชาชนทั่วทั่วไปนี่แหละฮะ
ครับผมผมมีกล้องมีด่านนะถูกต้องตามกฎหมายมาตรวจสอบได้มาตรวจสอบได้
อ่าโอเคครับถูกต้อง โอเคครับพี่อ่ะเชิญนะเชิญเชิญเชิญ
แต่คุณมีอำนาจในการตรวจสอบ หรือเปล่า
ฮะ
ถ้าคุณมีอำนาจในการตรวจสอบอะไรครับบ้างบ้างครับเนี่ย
ผม ผมไม่ได้มาตรวจสอบครับผมมาถ่ายครับตามตามสิทธิ์ที่ผมมีครับผม
ถ่ายเพื่อ อ่ายังไงครับ
ก็ผมเป็นประชาชนนะฮะ
เข้าใจประชาชนแต่คุณโดนอะไรเหรอคุณโดนกระทำอะไรบ้างครับ
ผมมาดูเฉยๆครับ
มาดูเฉยแล้วคุณถ่ายไปทำอะไร
ผิดหรือเปล่าครับมาดูเฉยๆผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ผิดแต่คุณต้องถ่ายถ้าอยู่ในเขตที่ว่าไม่ต้องกดขันจราจรเพราะเดี๋ยวมัน
อ่าก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ก็มาดูเฉยๆก็มาดูเฉย
อันตรายสำหรับคุณ ฉะนั้นแล้วคุณต้องถ่ายในแอเรียที่ห่างจากจุดกดขันวินัยจราจรนะครับหรือไม่ก็ฝั่งนู้นหรือไม่ก็บนนู้นคุณจะไม่มีสิทธิ์มาดันดันดันด่านผมอย่างนี้
ๆครับ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะผมสามารถจะอยู่ตรงไหนก็ได้
เข้าใจไปผมกดขันวินัยจราจรตามกฎหมายถ้าคุณศึกษาข้อกฎหมายมาดีคุณมาอยู่ตรงนี้ถ้าคุณโดนรถชนมาใครรับผิดชอบ
ฮะ ไม่ไม่ชนหรอกครับพวกพวกพี่ยังตั้งกันอย่างนี้ยังไม่ชนพวกพี่เลย
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ใครจะชน
อ่าโอเคครับไม่เป็นไรครับเอาละพี่โอเคพี่ตรวจสอบบัตรผมเสร็จหรือยัง
ยังเดี๋ยวผม
อ่าฮะโอเคเอาเลย
ขออนุญาตถ่าย นี่นะครับ
เอาเลยเอาเลย
ก็ถ้าเป็นข้อความ
พี่อะไรพี่ชื่ออะไรขอดูหน่อย
ถ้าเป็นข้อความเป็นเท็จนะครับ
พี่นพวัฒน์นะไม่เท็จหรอกครับผมไลฟ์สดครับ
ถ้าเป็น อ่าโอเคถ้าเป็นข้อความเป็นเท็จบิดเบือนกับข้อเท็จจริงนะครับ
ครับผม
เพราะผมปรับตาม อ่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกฎหมายกำหนดนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
ถ้าไม่เป็นถ้าไม่เป็นไปตามนโยบาย
ยินดีครับยินดีถ้า
คุณไปฟ้องหรือไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่นะ
อ่ายินดีครับยินดีครับเชิญครับโอเคครับขอดูหน่อยนะพี่นะ
โอเค เชิญเลยเชิญตามสบาย
อ่าโอเคครับ ก็คือลักษณะการตั้งด่านนะฮะก็คือว่ามันจะมีป้ายร้อยห้าสิบอ่าภายในก่อนที่ถึงป้ายร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยนะฮะ ก็คือว่า มันมันไม่มันดูลักษณะการวางกลวยนะฮะ นี่นะฮะมัน ลักษณะมันเป็นแบบว่าไม่ถูกต้องเท่าไหร่ ก็คือ เอ่อ นะฮะ ร้อยห้าสิบเมตรไม่ถึงนะ นี่นะ ดูลักษณะด่าน นะฮะนี่ตรงกันข้ามกับเวสเกตนะ มีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนาย หกเจ็ดนาย นะฮะประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น เอ้าพี่จะมาตามถ่ายผมทำไมเนี่ย เออ พี่มาถ่ายผมทำไมพี่ไปทำพี่ไปบัตรหน้าที่พี่ดีกว่า
แล้วแต่ เป็นเป็นเรื่องถ้าคุณบิดเบือนผมก็ดำเนินคดี
โอ้ ผมมาถ่ายเฉยๆติดตรงไหน เออเอาเอาเอาเลยพี่ทำพี่ปฏิบัติหน้าที่ไปพี่ปฏิบัติหน้าที่ไป เนี่ยมาถ่ายมาถ่ายด่านเฉยๆโอ้ตามถ่ายถ่ายตูดผมอย่างอะไร นะ ผมก็แค่มาดูเฉยๆว่ามันมันมันเป็นยังไงบ้างอะไรแค่นั้นเองนะฮะ เออ โอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับครับผม
เชิญครับเชิญครับ
ฮะโอเคครับก็เท่านี้แหละฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม